นี่นะโยมนะ เดี๋ยวเราจะโกนหูกระต่าย เยอะ หูกระต่ายที่น่ารัก หูกระต่ายออกแล้วนี่ โอเค อ่ะ โยมเอ้ยนะ ก็มีน้องๆ หนูๆ หลายคนบอกว่า อยากให้พระอาจารย์สาธิตโกนหัวให้ดูหน่อยนะ วันนี้ก็ตรงกับวันโกนพอดีโยมนะ แต่ว่าเพิ่งมาถึงโยมนะ เพิ่งกลับมาจากสระแก้วนะ แสบตาโยมเอ้ย <laughs> โอ้ นี่โยมนะ มาถึงวันนะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 นะ แต่วันนี้ตรงกับวันนะโกนพอดี เดี๋ยวหลวงพี่จะมาสาธิตวิธีการโกน มันก็มืดหน่อยนะโยมนะ เนื่องจากเพิ่งแต่มาถึงเมื่อกี้นะ โอ้ ก็ดันด้นเดินทางมา นี่เราก็ค่อยๆ โกนไปโยม ทีละนิดทีละนิด โอ้ มีสิวด้วยนะ โอ้ แบบนี้มัน ถ้ามีสิวแบบนี้มันจะมีสีแดงๆ ออกนะโยมนะ สีแดงๆ แต่ไม่บอกว่าเป็นอะไรนะ สีแดงๆ <laughs> ซึ่งมันก็น่าจะอันนี้มากเลย เราก็ต้องค่อยๆ โยม ค่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอันตราย โอ้ <laughs> หัวก็โกนอาโลนได้ไงท่านะ ยี อาโลนแปลว่าอะไรนะ โดดเดี่ยวนะ <laughs> ไม่โยมนะ บางคนหลายคนนี่ เวลาหลวงพี่ไลฟ์สดนี่ชอบถามมากเลยนะ บางคนก็พูดถึงขั้นว่า อ้าว เป็นพระเป็นเจ้าทำไมนะ ไม่ยอมโกนหัว ไม่ยอมอะไรบ้าง ไปถึงนั่นนะโยมนะ ก็ยังไม่ถึงวันโกน เขาจะโกนทำไมเนาะ พระเขาก็มี บางคนนี่เก่งกว่าพระโยมนะ ไม่เคยบวช ไม่เคยศึกษา แต่อยากเก่งกว่าพระนะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ว่ากันโยมเนาะ คนไม่รู้ก็ผิดเสมอแหละโยมนะ เพราะฉะนั้นบอกว่าตัวเองไม่รู้ไม่ได้โยมนะ ถ้าไม่รู้เราก็อย่าไปตำหนิคนอื่นโยมนะ มันจะเป็นบาปกับตัวเราเองนะ พระท่านก็รู้วันโกนของท่านโยมนะ ผมมันก็บางที่ก็โกนเดือนละสองครั้ง บางที่ก็เดือนละครั้งโยม แล้วแต่วัดเนาะ แล้วแต่วัดว่าวัดนั้นท่านจะยังไง บางครั้งก็ทุกกึ่งเดือนนะ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระใหญ่โยม ก็จะลงปาฏิโมกข์นะ อันนี้ก็เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อกี้เลยโยมนะ มาถึงปุ๊บก็มาล้างหัวเลย ถอดสบงทรงจีวรออกเสร็จก็มา มันอาจจะโกนยากนิดนึงโยมนะ เพราะมันช่วงนี้มันมืดแล้ว โอ้ หมาก็เห่าอีกแล้ว โอ้ นี่โยม เราก็ <laughs> เหมือนโกจรูกเลยโยมนะ แต่รู้สึกแสบๆ หัวแล้วนะนี่ ก็รู้สึกแสบๆ นิดนึงนะ นี่ <laughs> ว้า โอ้ ทำไมมีสีแดงด้วยโยมนะ สงสัยเสร็จแล้วนี่เรา เสร็จแล้ว
เอฟเฟกต์เสมือนจริง
ฮะ
เอฟเฟกต์เสมือนจริง
โอ้ แดงแป๊ดเลยโยม จุย อะไรเอ้ย โกนไปทางหนังเลย โอ้ ไอ้โกนหัวไม่พอโยม โกนหนังไปด้วยนะ โอ้ย อย่างงี้แหละกลางคืนโยมมันมองยาก ตอนแรกว่าจะโกนเช้า แต่ว่าเอาให้มันเสร็จไปเลยนะ โอ้ นี่ อันนี้แบบไม่ตัดนะโยมนะ แบบยาวๆ ไปเลย อู้ ชื้นนะ ต้องหาทิศทางให้มันดี ไม่งั้นมันจะเข้าเนื้อเรา มันก็จะอันตราย คืนนี้พระจันทร์สวยโยมนะ พระจันทร์สว่างจ้าเลยนะ เต็มท้องฟ้า นี่แหละโยมนะ อันนี้ก็คือการปลงผมนะ เพราะว่าหัวนี่เป็นที่สะสมของเชื้อโรคโยม เราจะได้ไม่ต้องนะ ไปคอยดูแล ไม่ต้องคอยไปบำรุง ไม่ต้องคอยอะไร เวลาขึ้นมาก็โกนทิ้งเลยนะ เพื่อไม่เป็นการสะสมของเชื้อโรค บางคนโยมนะ ไม่เคยโกนหัว แต่ไม่ใช่พระนะ แบบโยมบางคนแบบไม่เคยผมสั้นโยมนะ ผมยาวอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าตัวเองมีรังแค มีอะไรหรือเปล่าโยม ตอนบวชใหม่ๆ ก็อันนี้โยมนะ ไม่เคยโกนหัว พอมาโกนใหม่ๆ โอ้โห รังแคเต็มหัวเลย ขนาดดูแลอย่างดีโยมนะ แล้วถ้าไม่เคยดูแลด้วย จะขนาดไหนเนาะ นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ ทำไม เย้ ถูบล็อกที่จริงใจ <laughs> นะ โยมเอ้ย ไม่ธรรมดาที่ไหนเนาะ นี่ โอ้ มันเจ็บนะ ต้องดูดีๆ เดี๋ยวไม่มีหูเป็นปลาไหลอีกโยมเอ้ย นะ ถ้าไม่มีหูนี่เป็นปลาไหลเลยนะ อันนี้มีหูเลยเป็นพระอยู่ จะต้องสัมผัสดูนะ ใช้หัตถสัมผัสโยมนะ <laughs> ใช้มือในการสัมผัส ใช้มือแล้วก็บรรจงลงใบมีดลงไป เพื่อให้เกิดการอันตรายน้อยที่สุด เดี๋ยว เท่านี้นะ นี่จะเก็บรายละเอียดทีหลังนะโยมนะ ตอนนี้เราเอาแค่ช่วงที่มันเยอะๆออกก่อน แสบเลยนะไอ้ตรงบาดเมื่อกี้ นี่ทูบล็อกของเรา <laughs> ปกติโกนไม่เลือดนะโยมนะ แต่อันนี้มันเป็นสิวมันก็เลย ก็แบบมันดึกด้วยแหละโยมนะ เรารีบด้วย มันก็เลยทำให้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคธรณีวิทยานิดนึง นี่ก็น้องๆหลายคนอาจอยากชมนะ วันนี้เอามาให้ชมแล้วนะ นี่ เยอะเนาะ ไม่ธรรมดาที่ไหน นี่นะโยมนะ เดี๋ยวเราจะโกนหูกระต่าย เยอะ หูกระต่ายที่น่ารัก หูกระต่ายออกแล้วนี่ โอเค เหมือนมิกกี้เมาส์เลยนะ แบบถ่ายสดๆใหม่ๆ สดจากไร่ใหม่จากร้านนะโยมนะ <laughs> สดจากไร่ใหม่จากวัด นี่ ไม่มีแบตเตอเลี่ยนกับเขาโยมเอ้ยนะ มีแต่มีดโกนนี่แหละ เดี๋ยวค่อยถูกหวยก่อนเดี๋ยวจะ ไปซื้อแบตเตอเลี่ยนแต่ไม่เคยซื้อนะโยมนะ ไม่เคยซื้อหวยนะแต่เผื่อว่ามันจะถูกนะ ไม่เคยซื้อแล้วมันจะถูกได้ไงอ่ะ พระนี่ก็พูดไม่รู้เรื่อง ด่าตัวเองแล้วหนึ่งโยมนะ นี่ โอ้หัวใสนะเนี่ย โยมต้องไปลองโกนเองดูนะโยมนะ ใครอยากรู้ว่าการโกนเองนะมันเป็นยังไงก็ต้องไปลองดู นะสำหรับพระที่ท่านบวชอยู่นานๆท่านก็ น่าจะสามารถโกน โดยตัวเองได้ บางท่านก็บวช แล้วก็ไม่มีใครโกนให้โยมนะ <laughs> ก็จำใจก็ต้องโกนเองทีนี้ สมัยแต่ก่อนก็หาคนโกนไม่ใช่ไรดอกโยมเราโกนให้เขาแล้ว มันไม่เลือดนะแต่เวลาให้เขาโกนให้นี่โอ้เต็มหัวนะ ก็เลยไม่ให้ใครโกนให้อีกเลยตั้งแต่นั้นมา เลยต้องหาวิธีโกนเอง พอเรามือเบาโยมเห็นแต่ตัวใหญ่แบบนี้มือเบานะ ตอนบวชเป็นเณรใหม่ๆนี่โกนให้หลวงพ่อเจ้าวาดอ่ะ ท่าน80 กว่าตอนนั้นนะ โอ้โห หมดแล้วนะ น่าจะหมดแล้ว
หมดแล้วเลือดหมดแล้ว หมดแล้วเลือดหมดแล้ว
หมดแล้วโยมหมดแล้ว เลือดหมดตัวแล้ว ไม่ใช่อะไรหมดนะก๊อปดูให้หน่อยข้างหลัง ก๊อป มาดูให้ผมหน่อยหมดยัง มีตรงไหนเหลือไหม มีเหลือไหม
มาพวกนี้
มีไหม
อืมนี่
เท่านี้
อืม
แบบคนเรียกว่าคนอะไรคนขี้เกียจ เท่านี้เหรอ
ครับ ฝั่งนู้นด้วยไง
อ๋อข้างหลัง
ใช่
ตรงอื่นหมดหรือเปล่า
ตรงอื่นหมดแล้ว
แล้วข้างล่างอะ ข้างล่างให้โกนไหมเขาให้โกนในที่ลับเหรอ ฮะ เขาให้โกนขี้ลับเราก็ไปเปิดโกนกลางแจ้งเลยอะ ใช่ไหม ใช่ไหมก็ไปโกนที่ลับ เปิดโกนกลางแจ้งเลยโยมมาดูเด้อนี่จะโกนให้ดู เจริญพรนะโยมนะ โกนเรียบร้อยแล้วโยมนะ ยื้อ